นนทบุรี เมืองที่มีความหนาแน่นเป็นอันดับสองของประเทศ ทำให้เกิดการสัญจรไปมาอย่างมากมาย แต่เอ๊ะ ทำไมอุบัติเหตุถึงต่ำจัง ต้องบอกเลยว่าที่นนทบุรี อัตราผู้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางถนนต่อประชากร ลดลงจากการร่วมมือกันแก้ปัญหา จุดเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนน มีความปลอดภัยในทุกจุด โดยตั้งเป้าว่าจะแก้ไขให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่หยุดแค่นั้น ยังคงเพิ่มจำนวนพื้นที่และเส้นทางให้ได้รับการพัฒนาตามเป้าหมาย Smart Security และ Smart ซี ซี ที วี ตามจุดต่างๆ ต่อไปให้ทั่วถึง ให้มีความปลอดภัยและรวดเร็ว อีกทั้งยังช่วยลดปัญหายาเสพติดในชุมชน ให้ลดลงกว่าเดิมได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย นอกจากนั้น นนทบุรียังเพียบพร้อมด้วยหน่วยงานรัฐและเอกชนจำนวนมาก
They just need a little music. Your fingers are numb from beating the drums. Feeling this gone, but still you gotta prove 'em wrong. Cream of the crop, speakers are hot.
รวมไปถึงสถานดูแลผู้ป่วยและคนชราอีกเพียบ แบบนี้เมืองก็ปลอดภัย แบบ Smart City พัฒนาสู่เมืองน่าอยู่ นนทบุรี ปลอดภัยดี
Moving along. Hey, good looking, what you got cooking? Need another beat for all these lonely people. They don't need a resolution.